โหลครับสวัสดีครับวันนี้ขอมานำเสนอเอ็นนะครับเอ็นที่เราทำคลื่นไม่ว่าจะเป็นคลื่นหลัก หรือคลื่นแขวนนะครับซึ่งมีเบอร์ ตั้งแต่เบอร์10นะครับเบอร์10เบอร์8เบอร์8ก็จะเป็นเอ็นที่เราทำคลื่นนกเขาใหญ่ แล้วก็มันจะมีเอ็นเบอร์50 60เราก็ทำคลื่นปัก ของนกกวัก แล้วก็เอ็นเบอร์70 80นี่จะใช้กับคลื่นอีหลุม เป็นคลื่นหลักนะครับ70 80แล้วก็เบอร์90เบอร์90นี่บางเจ้าก็ใช้ทำคลื่นไก่ ทำคลื่นไก่ที่จริงแล้วคลื่นไก่นี่ถ้าเบอร์80ก็น่าจะได้แล้วแหละเบอร์80นะ90เป็นคลื่นปัก คลื่นแขวนไม่ว่าจะเป็นคลื่นแขวนของนกกวักหรือคลื่นแขวนของนกอีหลุมเนี่ยเราจะใช้เบอร์100กับเบอร์120นะ120ซึ่งราคา ที่ทาง ร้านไก่ต่อภาคใต้ได้ตั้ง ขายในไม่ว่าจะเป็น ในร้านหรือว่าจะเป็น ในโลกในเฟซที่เราเสนอไปในเฟซหรือว่าในโลกโซเชียลเนี่ย ราคาก็ตามเบอร์ซึ่งจะคูณ2นะครับถ้าเป็นเบอร์50เราคูณ2ก็เป็น100บาท เบอร์60ก็120ถ้าเบอร์70ก็140เบอร์80ก็160เบอร์90 180เบอร์100ก็200บาทเบอร์120ก็240บาทอันนี้เป็นราคา เอ็น ที่ทางร้านเราขายและก็นำเสนอให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้า เก่าหรือว่าลูกค้าใหม่ ราคานี้เป็นราคาส่งนะครับเป็นราคาส่ง ค่าส่งนี้เราจะคิดต่างหากเราจะคิดต่างหากคิดตามจริงเราจะชั่งของ ที่ลูกค้าสั่งมาว่าจะเอากี่ถุงเท่าไหร่แต่ก็ว่าเอาเยอะก็คิดตามความเป็นจริงที่เราส่งไปให้กับลูกค้าซึ่งอันนี้เป็นราคาคร่าวๆเกี่ยวกับ เอ็น นะครับ เอ็น ที่เราทำครึ่งใช้กันไม่ว่าจะเป็นครึ่งไก่ครึ่งนกกวักครึ่งนกอีหลุมเหล่านี้นี่สามารถที่จะ ใช้เอ็น นี้ทำคลื่นได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะสั่งซื้อนี่สามารถที่จะสั่งซื้อได้ โดยการที่โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาเบอร์ 0862975690 0862975690 อันนี้เป็นเบอร์ที่ใช้กันอยู่ใช้รับโทรศัพท์ ลูกค้าจากลูกค้า หรือ ส่งข้อความมานะครับใน เฟซไก่ต่อภาคใต้ไก่ต่อภาคใต้นะครับหรือไลน์เข้ามาในอีกเบอร์หนึ่งนะครับอีกเบอร์หนึ่งที่ใช้ สำหรับไลน์ก็คือเบอร์ 0935847211 นะครับ7211 ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับ